นี่ครับหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามะกรูด ก็สามารถ ยับยั้งไม่ให้ยุงแพร่พันธุ์นะครับ ก็ วิธีการของเรานะครับง่ายๆครับเราก็จะทำการเด็ดนะครับ มะกรูดไปประมาณสักสามลูก นี่ครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ใครที่มีอ่างหรือมีโอ่งน้ำนะครับ ก็เอามะกรูดของเราครับบีบบีบบีบนะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันหอมระเหย นะครับนี่ครับก็เห็นน้ำมันหอมระเหยเริ่มออกไปแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็เอาใส่ไว้ ในอ่างอาบน้ำหรือจะเป็น โอ่งน้ำนะครับที่เราเอาไว้ใช้สอย นะครับบีบ เมื่อเราบีบน้ำมันหอมระเหยก็จะออกไปไปเคลือบผิวของน้ำทำให้ ยุงลายครับได้กลิ่นเขาก็จะไม่มาทำการไข่ทิ้งไว้นะครับแล้วก็ ส่วน ที่มีลูกน้ำอยู่นะครับก็จะค่อยๆตายไปนะครับเพราะว่า น้ำมันหอมระเหยของผิวมะกรูดนะครับ ก็จะไปเคลือบ ผิวน้ำทำให้ ลูกน้ำ หายใจไม่ออกแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับ นี่ครับอย่างโอ่งน้ำเราอย่างนี้ครับไม่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ เอาใส่ทิ้งไว้นะครับ นี่ครับน้ำมันหอมระเหยก็ออกแล้วนะครับตอนนี้ หลายๆท่านถามมาว่าแล้วน้ำไม่เน่า เหรอ ก็ถ้าใครกลัวน้ำเน่านะครับเราบีบน้ำมันหอมระเหยออกไปแล้วก็ ทำการเอา ลูกของมะกรูดออกไปนะครับก็ให้เหลือแต่ น้ำมันหอมระเหยนะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีการ ง่ายๆที่หลายท่านอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ นี่ครับยิ่งช่วงนี้หน้าฝนนะครับยุงลาย ก็เยอะ ก็ใครมี ลูกเล็กเด็กแดงนะครับก็ระวังไว้ครับเดี๋ยวจะเป็นไข้เลือดออกนะครับ เราก็ใช้แค่มะกรูดสามลูก แล้วก็มาบีบใส่น้ำลักษณะนี้ก็จะทำให้ ยุงไม่แพร่พันธุ์นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ